เซอร์ไพรส์มาก เผยที่มาชื่อน้องทะเล ลูกชายตูน-ก้อย ลึกซึ้งความหมายดีมาก กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวสำหรับนักแสดงสาวก้อยรัชวิน และร็อกเกอร์หนุ่มชื่อดังตูนอาทิวราห์ หรือตูนบอดี้สแลม โดยเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 5 ตุลาคม 64 สาวก้อยได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรก พร้อมเฉลยชื่อลูกชาย น้องทะเล หลังจากก่อนหน้านี้คุณแม่ก้อยแอบใบ้ชื่อลูกชายอยู่ในเพลงบอดี้สแลมท่ามกลางเหล่าบันเทิง และบรรดาแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก กระทั่งเมื่อวานนี้ 6 ตุลาคม 64 ก้อยได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพน้องทะเลพี่ตูน และก้อยรัชวินในเฟรมเดียวกัน พร้อมระบุข้อความว่าภาพแรกของเราทั้ง 3 คนโดยล่าสุดเพจรัชวินแฟมิลี่ออกมาเฉลยที่มาชื่อน้องทะเล ลูกชายคนแรกของตูนและก้อย ถ้าดูชื่อจากภาษาอังกฤษจะเห็นว่าคำว่าทะเล โดยขึ้นต้นด้วยตัว T และลงท้ายด้วยตัว Y จะเห็นว่าเป็นการถอดรหัสวงเล็บ โดยตัวอักษรแรกเป็นตัว T มาจากชื่อเล่นคุณพ่อก็คือตูน และตัวสุดท้าย Y มาจากชื่อเล่นของคุณแม่ก้อย นั่นเอง ในขณะที่แฟนคลับคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถามว่า ALA คืออะไร ซึ่งทางแอดมินเพจรัชวินแฟมิลี่เข้ามาตอบกลับว่า ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ ถอดวงเล็บออกก็คือชื่อน้องเท่านั้นเอง ส่วนชื่อจริงของน้อง ชื่อว่าอาชวิน มาจากชื่อจริงของพ่อตูน ที่ชื่อว่าอาทิวรา บวกกับชื่อจริงของคุณแม่ก้อยรัชวิน ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆ อาทิ ลงตัวและมีความหมายมาก ลึกซึ้งมากสุดยอด ความหมายดีมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ